กราบสวัสดีครับพี่น้องเบิร์สุขุสุคนนะครับเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโฮมสายน้ำเซคือเก่าครับผมทั้งพี่น้องชาวไทยทั้งพี่น้องชาวลาวทั้งโศกเศร้าเสียใจเนาะ ในนามที่ ผม ก็เป็นคนลาวคนหนึ่งเนาะครับ ที่มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ ก็รู้สึก ซาบซึ้งในพระมหากรุณา ความเมตตาที่ พระเจ้าอยู่หัวเนาะครับ เมตตาให้พี่น้องหลายๆคน ได้เข้ามาทำมาหากินอยู่ในแผ่นดินไทยเนาะครับบทเพลง จากใจคนลาว สะเทือนไปทั่ววงการเลยตอนนี้เนาะครับ ซึ่งบทเพลงนี้ผู้ผลิต ผู้สร้างก็คืออาจารย์ภูศรีวิไลเนาะครับหรือว่าพ่อภูศรีวิไล ขับร้องโดยน้องธิดาลาวเนาะครับเป็นตัวแทน ทั้งประเทศลาวเบิดสู่ทุกคน ซึ่งตอนนี้ที่ว่าผมติดตามข่าวน้องตลอดเนาะที่ผมเคยเว้าไว้ว่า ในคลิปก่อนน่ะ เด็กคนนี้อนาคตไกลหรือว่าน้องคนนี้อนาคตไกลนะครับน้องธิดาลาวนี่ ผู้ใดติดตามข่าวอยู่ก็สิเห็นอยู่เรื่อยๆเนาะครับสิเห็นการอัปเดตของทางตัวภูศรีวิไลและกระทั่งอัปเดตของน้องธิดาลาวเนาะครับนี่แหละผมถึงบอกว่าคนเฮา คิดดีทำดี ย่อมได้ดีกลับคืนมาเป็นสิ่งตอบแทน แน่นอนอยู่แล้วครับคิดดีทำดีย่อมได้ดีสิ่งดีๆจะกลับคืนมาหาเราเองกับเปรียบเสมือนน้องธิดาลาวนะครับครอบครัวทั้งอาจารย์ภูศรีวิไลหรือว่าพ่อภูศรีวิไลเนาะครับ ที่คลิปก่อนๆนะพี่น้องก็น่าจะได้เห็นคลิปผมเนาะที่ว่า ตั้งย้อนไปตั้งแต่เพลงหอบฝันข้ามโขงเกิดขึ้นมาเนาะครับที่ผมได้พูดไปว่า อาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็น้ำใจอ่ะ สำคัญสุดคือน้ำใจเนาะครับอนุญาตให้ cover โดยที่บ่เก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็คลิปที่อาจารย์ภูศรีวิไลถ่ายเนาะหลายๆคนก็เอาไป reaction เพิ่นก็บ่ว่าหยังเพราะว่าเฮาคล้ายๆว่าเฮา เอาเพิ่นไป reaction ก็คืออยากบอกต่อเนาะครับอยากบอกต่อก็คือบ่ได้มีเจตนา เอาเพิ่นไปเฮ็ดในทางที่ลบในทางที่บ่ดีมีแต่เฮา เอาไปเชิดชูขึ้นเอาไปเสนอนำเสนอบอกต่อให้ว่า บุคคลคนนี้หรือว่าอาจารย์ภูศรีวิไลคนนี้น้องธิดาลาวหรือว่าครอบครัวอาจารย์ศรีวิไลเนี่ย เป็นจังซี่จังซี่จังซี่แล้วก็สิบอกต่อเนาะครับว่า อันนี้ดีหรือบ่ดีก็แล้วแต่มุมมองของหลายๆคนเนาะแต่ทุกคนที่ได้มีส่วน อยู่ใน บทเพลงนั้นบทเพลงที่ว่า เฮาได้ cover ผลก็บ่ได้มีผลหยังเนาะบ่ได้มีผลกระทบว่าสิแจ้งไล่แจ้งบล็อกช่องไล่แจ้ง ลิขสิทธิ์จังซี่เพิ่นก็บ่เฮ็ดเนาะครับนะผมขอกราบถึงน้ำใจงามๆของอาจารย์ภูศรีวิไลและบ้านฮักศรีวิไลครอบครัวอาจารย์ศรีวิไลเบิดสุผู้สุคนให้มีแต่ความสุขความเจริญปังๆ เชื่อในล้านเปอร์เซ็นต์ว่าคิดดีทำดีย่อมได้ดี จากใจคนลาวเป็นเพลงใหม่เลย อยู่ในช่วงเวลา ความโศกเศร้าและก็ความเสียใจ ของพี่น้องคนไทยเบิดทั้งแผ่นดิน ความเสียใจน้ำตาไหลเบิดทั้งแผ่นดินบ่ว่าพี่น้องคนลาวบ่ว่าพี่น้องคนไทยต่างก็โศกเศร้าเสียใจ ถือว่าสะเทือนทั้งวงการเลยก็ว่าได้เพลงนี้ เพราะว่าทั้งหลายๆช่อง หลายๆช่อง ที่มาเฮ็ดข่าวที่มาทำข่าวเรื่องเพลงนี้ช่องใหญ่ๆช่อง ใหญ่ๆของประเทศไทยนี่ก็เอาไปทำข่าวเอาไปลงข่าวหลายเนาะครับเรียกได้ว่าดังก็ว่าได้เนาะครับพี่น้องตอนนี้เพราะว่า เป็นเพลงที่ เว้าง่ายๆก็คือ แต่งด่วนที่สุดแล้วก็เฮ็ดดนตรีด่วนที่สุดซ้อมด่วนที่สุดโดยที่เวลาน้อยเดียวเวลามันมีจำกัดเนาะครับ เฮ็ดออกมาได้ส่ำนี้ถือว่าสุดยอดก่อนอื่นก็กราบขออนุญาตนำพ่อภูศรีวิไลหรือว่าอนุญาตไปทางช่องใหญ่ๆที่ว่า นำมารีแอคชั่นเนาะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปรับชมรับฟัง คลิปเปิดใจหรือว่าคลิป ที่ไปที่มาของเพลงจากใจคนลาวครับผมไปรับชมรับฟังพร้อมกันครับผม
สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคน
ไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปพบสาวน้อยชาวลาวที่อายุเพียงแค่ 11 ขวบเท่านั้นค่ะแต่น้องคนนี้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระพันปีหลวงผ่านบทเพลงชาวลาวเราจะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่ คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา
และที่คุณผู้ชมได้รับชมจบไปนั้นนะคะเป็นบทเพลงที่นายภูศรีวิไลค่ะได้รังสรรค์ผลงานเพลงเพื่อแสดงออกถึงความอาลัยจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระพันปีหลวงผู้ทรงเป็นดั่งแม่ของแผ่นดินอันเป็นที่เคารพรักสูงสุดของปวงชนชาวไทยผ่านบทเพลงอันไพเราะจับใจจากใจคนลาวค่ะโดยมีน้องธิดาลาวศรีวิไลอายุเพียงแค่ 11 ปีนักเรียนโรงเรียนบ้านเกิ้งวิทยาเป็นผู้ขับร้องนายภูศรีวิไลผู้แต่งบทเพลงนี้เล่าว่าสาเหตุที่อยากเขียนและทำบทเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าตนเองมีความรักและความศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อน้องธิดาลาวทราบข่าวที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตรู้สึกเหมือนสูญเสียเสาหลักของชีวิต
คนเรานะ เวลาที่เสียพ่อเสียแม่เนี่ยมันรู้สึกว่า มันเหมือนไร้ที่พึ่งไร้ร่มเงาให้เราพักพิง ความอัดอั้นตันใจทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยเกิดขึ้น เราก็อยากจะหาที่ระบาย ว่าเราจะทำอย่างไร เราจะบอกอย่างไร เสียงเล็กๆประชาชนอย่างเราเนี่ย คนที่อยู่ตามรากหญ้าตามท้องไร่ท้องนาอย่างเราเนี่ย จะทำอย่างไรจะให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าเราก็มีความรักในเสด็จพ่อเสด็จแม่เหมือนกัน เราพูดได้อยู่ตรงนี้แต่มันไม่สามารถที่จะกระจายให้คนได้รู้รับรู้ได้ ความในใจที่เรามี มันก็เลยเกิดเหตุผลว่าเราจะทำอย่างไร ก็เลยมาคุยกันกับภรรยากับแม่พึ่ง ว่าเราต้องทำอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราเขียนเป็นเพลงดีกว่า ในงานที่เราถนัด คนลาวก็ถึงแม้ว่าเป็นคนลาวถึงจะไม่ใช่คนไทย แต่ความรัก ที่มีในใจเนี่ย ก็ไม่แพ้คนไทยเช่นกัน รักในสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือที่ไปที่มาครับในการเขียนเพลง
ส่วนน้องธิดาลาวศรีวิไลผู้ขับร้องเพลงนี้ค่ะบอกว่ารู้สึกซาบซึ้งที่คนไทยมีเมตตาให้ตนอยู่ในประเทศไทยหนูจะเป็นเด็กดีไม่ทำให้คนไทยเดือดร้อนจะทำตัวให้ดีดังที่พ่อหลวงแม่หลวงให้หนูอยู่ในแผ่นดินไทย
คือเฮาเสียแม่ของแผ่นดินไปค่ะ ก็คือแม่ของเฮา
อืม อืม
เฮาก็เลยรู้สึกเสียใจค่ะ ขอให้แม่แผ่นดินสู่สวรรคาลัยค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
ด้วยความปลอดภัย
อืม
คนไทยนี่ใจดีกับหนูแฮงค่ะ ใจดีทุกคนค่ะ
อืม อืม
อย่างเช่นพ่อๆแม่ๆ FC คือใจดีกับหนูหลายหลายค่ะ
อืม
บางทีก็สิส่งของมาให้เพิ่นก็สิเมตตา
อืม
แล้วก็ส่งคำชมคำอิหยังมาเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูค่ะ คนไทยใจดีค่ะ
อืม
สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคน